สวัสดีครับ การแก้ปัญหาของ DVR ของ Hilook นะครับ เวลาเราติดตั้งแอปแล้วหรือว่าเปลี่ยนมือถือนะครับ แล้วก็ต้องการ add กล้องใหม่นะครับ แต่ว่าในตัว กล้องตัว DVR เนี่ยครับ มันจำค่าของตัวมือถือเก่าอยู่ ทีนี้เวลาเรา add กล้องเข้าไปใหม่นะครับ โดยการสแกน QR Code เนี่ย มันจะแจ้งเตือนว่าตัว มีการ ลงชื่อเขาใช้หรือว่าลงเพิ่มเนี่ยของบัญชีผู้ใช้อื่นนะครับ ทีนี้โดยปกติเนี่ยมันจะกดยกเลิกการเชื่อมโยงจากตัวแอปเลยได้เลยนะครับ แต่ว่าทีนี้ตัวแอปเวอร์ชันใหม่ของตัว Hilook เนี่ยครับ มันไม่สามารถยกเลิกได้ พอมันยกเลิกการเชื่อมโยงอ่ะ มันก็จะลิงก์มันก็จะรีเซ็ต สลับ ไปสลับมาอย่างนี้นะครับ คือพอรีเซ็ตเสร็จกลับมามันก็ยังอยู่เหมือนเดิม มันยังไม่หายนะครับ ยังไม่หายเป็น ทีนี้การแก้ปัญหาจะแก้ยังไงนะครับ ก็ ผม ให้เราทำการหาโหลดตัวแอปเวอร์ชันเก่านะครับ เป็น Hik-Connect นะครับ Hik-Connect เวอร์ชันนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตอนนี้คือ เวอร์ชัน 4.8 นะครับ แล้วให้เราทำการลงทะเบียน แอปให้เรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนสมัครลงทะเบียนสมาชิกครับ ธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็คือลงทะเบียนเสร็จก็ล็อกอินเข้าไปในแอป ปกตินะครับ เหมือนแอปทั่วไปนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้เบอร์โทรสมัครได้นะครับ ก็ลง ทะเบียนกดลงทะเบียนเนี่ยตรงด้านล่างตรงนี้ได้เลย แล้วก็ ลงเสร็จก็เอารหัสผ่าน username เบอร์โทรนะครับ ก็มาล็อกอินเข้าไปนะครับ ต่อมาก็มันก็จะมีให้เพิ่มเหมือนตัวเวอร์ชันล่าสุดนั่นแหละครับ แต่ว่าตัว แอปเก่าอ่ะมันจะสามารถลบได้ ดูตัวนี้นะครับ เป็นเวอร์ชัน 4.8 นะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เวอร์ชัน 4.8 นะครับ ทีนี้ ให้เราทำการสแกน QR Code ปกติเหมือนตัวแอปตัว Hilook ตัวใหม่นะครับ จะสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวค่อยสังเกตดูนะครับ เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ตรงปุ่มมันจะมี2ปุ่มตรงนี้ให้เรากดยกเลิกการเชื่อมโยงอุปกรณ์นะครับ มันจะคล้ายๆกันกับตัว Hilook ตัวเวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ มันสามารถกดยกเลิกได้นะครับ เนี่ยถ้ายกเลิกได้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราใส่แอดมิน ชื่อแอดมินผู้ใช้งานแล้วครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับของ Receiver ของ DVR นะครับ รหัสถ้าเราจำไม่ได้สามารถรีเซ็ตได้จากหน้าเครื่องนะครับ ตัว รหัส DVR ตัวนี้นะครับ รหัสผู้ใช้งานนะครับแอดมิน โอเคนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ เป็นการลบนะครับ ทีนี้ลองกดเพิ่มใหม่ดูนะครับ เนี่ย ได้ทีนี้ได้เลยนะครับ ก็กดเพิ่ม แต่ว่าเราจะไม่เพิ่มในตัวแอปเวอร์ชันเก่านะครับ เราจะมาใช้เป็นของเวอร์ชันใหม่นะครับ ตัวของ HiLook นะครับ โอเค นี่นะครับเวอร์ชันใหม่ของเขาจะเป็น 3.10 นะครับ ชื่อจะเป็น HiLook นะครับ ไม่ใช่ Hiconnect นะครับ ก็กดเพิ่มปกตินะครับแบบเดิมแต่ตรงนี้จะสามารถเพิ่มได้เลยนะครับ ไม่เหมือนตัวเก่านะครับ ก็กด next กดบันทึกไปนะครับ ตั้งชื่อตั้ง กล้องไปนะครับ โอเค ก็ตัวนี้แค่นี้ก็ สามารถใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการแชร์การอะไรก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ยลอง logout นะครับ แล้วก็ลองเข้าใหม่นะครับ ก็ยังเห็นตัวกล้องอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่หายนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ